เนย์ม่าร์กองหน้าย้ายช็อกโลก จากบาร์ซ่าไปปารีสประเทศฝรั่งเศส ฉะนั้นวันนี้ Let's learn French ฝึกภาษากับนักชกมวยไทย ชาวฝรั่งเศส องตวน ปินหึม แล้วมาวันนี้นะครับ เวลาคนเจอหน้าผมเนี่ยจะพูดถึงแต่เรื่องภาษา Bonjour
Ça va?
ça va
Ouais.
สุมาสุมาสุมาเซ
อ่าโอเค
แม่งชักเริ่มเหมือนญี่ปุ่นแล้วนะ แต่อันนี้ต้องมีเคลียร์เพราะว่า
<laughs> ครับ
มันมีคลิปหนึ่งที่ผมดังมาก ผมต้องพูดเลย
อ่า ครับ
เป็นยุคที่ผมสัมภาษณ์แจวินโย
อืม
แล้วผมพูดภาษา French
ครับ
Quel est le facteur ultime qui a amené vos équipes vers aujourd'hui et le que vous aimez le plus au sujet de vos clubs? มีหลายคนบอกผมพูดมั่ว
ครับ
องตวนคุณบอกซิว่าจริงๆ ผมไม่ได้มั่วเพียงแต่สำเนียงผมห่วย
จริงๆมันจะเป็นเรื่องของสำเนียงนะฮะบางครั้งมันก็ยากนะฮะอาจจะ อ่านเป็นภาษาคาราโอเกะพอเราอ่านเนี่ย
ท่องเป็นภาษาคาราโอเกะ
คือมันอาจจะถูกเป็นแต่ว่าสำเนียงน่ะอาจจะยังไม่ได้
confirm สำเนียงไม่ใช่แต่ที่พูดมาเป็นภาษา
สำเนียงไม่ใช่ ถูกต้องฝรั่งเศสใช่
<laughs> Merci
Merci
Merci ไม่ใช่เมตตานะครับแปลว่าขอบคุณภาษาฝรั่งเศส
<laughs> ครับ อ่าใช่ขอบคุณใช่ Merci
ฉะนั้นวันนี้ไหนๆเจอฝรั่งเศสนี่ฝรั่งเศสเลย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยพูดภาษาฝรั่งเศสอาจจะไม่ใช่จุดแข็งของเรา
อืม
แต่วันนี้จะมีคำยอดฮิต แล้ววันนี้ปกติสอนมวยวันนี้สอนภาษา
ครับ
กรุงปารีส
อ่าปารีส
ปารีสปารีสรีดผ้าจนหน้าซีด
ยัง
ยัง
<laughs> ปารี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ
ปารี
ปาฮี
ไม่ใช่ปารีมันจะมี R ที่เป็นฝรั่งเศสนะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ปารี
ปารี
เอาใหม่ดิ
ปารี
ปาหิ
เราจะต้องออก R ของฝรั่งเศสใช่ไหมปารี
ปาฮี ปาฮี
ปารี ปารี
ปาฮี ฟังแล้วถ้าผมเปลี่ยนอักษรนิดเดียวนะคุณกับผมไม่มีงานทำไปแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
หอไอเฟล
Tour Eiffel Tour Eiffel
อ๋อเหมือน
Tour แปลว่า Tower Eiffel ก็ Eiffel
ดูไอเฟล
Tour Eiffel
อันนี้ยากเนี่ย
อันนี้
ปารีสแซงแชกแมง
ปารีสแซงต์แชร์แมง
ฮะ
ปารีสแซงต์แชร์แมงปารีสแซงต์แชร์แมง
ประธานาธิบดีคนล่าสุดเอ็มมานูเอลมาครอน
อ่า <laughs>
That's how his name is spelled M-A-C-R-O-N Macron
อ่า อ่า Macron Macron
อ่ะ
Emmanuel Macron Emmanuel Macron
เอ็มมานูเอลมาคง
Macron
มาคงคล้ายๆแม่โขงมาคง
คล้ายๆกัน
เอ็มมานูเอลแม่โขงประธานาธิบดีมาคง
Macron อืม
ปินโต
อันนี้
ไปกินมากะลองหน่อย
อันนี้จะบ่อยอันนี้จะบ่อยและจะเป็นคำที่
มากะลองมากะลอง
คนไทยเวลาเจอคนฝรั่งเศสจะชอบให้พูดคำนี้
เฮ้ย I like to eat มากะลอง your country very good
เออ นั่นแหละ
มากะลองนะ
มาการอง มาการองมาการอง
มากะหง
มาการอง
มากะหง
<laughs> ประมาณนั้นละมาการอง
เป็นคนรักสัตว์เฮ้ยกินอะไรมากะหง ฝรั่งเศสรู้เรื่องไหม
ตามนะ
I like to eat มากะหง
มาการองได้นะ
ฮะ
น่าจะโอเคนะ
แล้วถ้าบอกมาการองไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
มาการองคงไม่รู้ใช่
คุณผู้ชมไปฝรั่งเศสนะฮะชอบกินมากะหงมากะหง
ใช่
เป็นต้นอร่อยมากนะมากะหงอ่ะมากับเป็ดนี่ สุนัขมารับประทานนะครับผมอ่ะยังไม่จบพรุ่งนี้ 16:30 น.นิดๆมีต่อกระเป๋าอีกแบรนด์หนึ่งหลุยติงต้องติงต้องหลุยติงต้อง
เฮ้ย ใช่เหรอ
มันเป็นคนบ้าบ้า
ไม่ต้องบ้า
คาริมเบนเซม่าโอ้โหถูกแน่นอน1,000,000%
อ่า การิมเบนเซม่า
กาย